พี่มาจับผมได้ไงอ่ะ ผมแค่จะให้พี่ผมไปเอารถอีกคันนึง
เอาแล้วเองไม่ไปแล้ว พี่จะไปคนเดียวได้ไงรถเอง พี่ก็ไป
ก็ผมจะเอามอไซค์ไปอีกคัน พี่จะจับผมเรื่องอะไรอ่ะ
แล้วพี่ต้องตามไปเอาเองที่บ้านไหม
เนี่ยก็ไปด้วยกันเลยพี่ มีอะไรอ่ะ ผมแค่จะไปเอาพี่ชายผมไปด้วย ไปเอารถอีกคัน
มึงขึ้นรถ ถ้างั้นอะมีปัญหาเยอะไอ้สัตว์ มาขึ้น เหี้ย
อ๋อ ไป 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 อ๋อพี่ เดี๋ยวผมขี่เอง
ไปขึ้นรถ ขึ้น ขับรถ ล็อกเองนะ
ผมไม่หนีหรอกพี่
สัตว์ กวนตีนนะ
ผมแค่จะไปเอาพี่ชายผมไปขับรถให้พี่ เขาก็จะอะไรกับผมก็ไม่รู้เนี่ย รถผมเอกสารก็ครบ
ครบเหี้ยอะไร เดี๋ยวไปโรงพักก่อน
มันไม่มีการแจ้งอยู่แล้วรถผมอะพี่ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ผมออกมาซื้อของกินแค่เนี้ยพี่ พี่มาจับผมเรื่องอะไรเนี่ย
รถเราทำถูกไหมน้อง
รถผมถูกกฎหมายทุกอย่างพี่ ฝากแชร์หน่อยครับเพื่อนๆ ผมงง รถผมแค่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน เรียกผมมาตรวจสอบอะไรไม่รู้เนี่ย ผมออกมาซื้อของกิน พี่ก็เห็นอยู่ของกินผมมี ผมไม่ได้ออกมาทำอะไรเลย
เดี๋ยวมึงไปถ่ายรถมึงด้วย
เพื่อนๆฝากด้วยนะครับ ผมไม่รู้ผมโดนเรื่องอะไรเนี่ย ผมออกมาซื้อของกินน่ะ อยู่ดีจับผมยัดเข้ารถเฉย ผมเปิดร้านซ่อมรถพี่ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมออกมาซื้อของกิน
มึงทำรถมึงถูกต้องไหม ทะเบียนไม่ติด
ถูกต้องครับพี่
พรบ มีไหม ขาดภาษี
มันก็แค่ขาดนิดเดียวพี่ ผมเพิ่งต่อ
กระจกไม่ติดหมวกกันน็อกไม่ใส่
ครับ
ทะเบียนไม่ติด
ผมก็ไม่ได้ขัดอะไร อยู่ดีเขาจะมาจับผม ผมแค่บอกว่าผมจะไปเอาพี่ชายผมไปด้วย
โวยโทรศัพท์มีมึงก็โทรดิ เดี๋ยวอยากดังจัดให้สัตว์ มึงถ่ายรถมึงด้วยดิ
นี่ครับ รถผม
ถูกต้องไหมอ่ะ
รถผมไม่ มันโดนตรงไหนผมก็ยอมรับพี่
เดี๋ยวกูถ่ายรถมึงให้เนี่ย เนี่ยรถมึงถูกต้องไหม เนี่ย เสียงก็ดังเนี่ย เดี๋ยว เสียงดังเนี่ย เสียงดังถูกต้องเลยไหม ทะเบียนไม่ติดเนี่ย รถมึงถูกต้องไหม ถูกทุกอย่างไหมเนี่ย อ่ะ ไอ้เหี้ย
ผมขอคืนพี่
มึงอยู่เฉยๆ